ในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าภาวะโลกร้อนส่งผลกระทบถึงมนุษย์อย่างมาก และทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ อาทิเช่น น้ำท่วม นอกจากน้ำแข็งขั้วโลกละลายแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้เกิดไฟไหม้ป่า เกิดพื้นที่แห้งแล้งอย่างรุนแรง และเกิดคลื่นลูกใหญ่ เช่น สึนามิ สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างร้ายแรงตามมา เช่น การตายจากภัยพิบัติ บ้านเรือนสิ่งก่อสร้างเสียหาย และเกิดการล้มตายเป็นจำนวนมาก โลกร้อนเนื่องจากปรากฏการณ์เรือนกระจก คือปรากฏการณ์ที่แสงอาทิตย์ผ่านลงมา และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซอื่นๆที่พอกพูนอยู่ในชั้นบรรยากาศระดับต่ำ จะตัดความร้อนเอาไว้ ไม่ให้แสงสะท้อนออกไป ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก เหมือนกับเรือนกระจกที่ใช้ปลูกต้นไม้ในเมืองหนาว สภาวะเหล่านี้ส่วนใหญ่ล้วนเกิดมาจากฝีมือมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ เช่นการทำงานโรงงานอุตสาหกรรม การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณมาก เช่นเดียวกับการเผาไม้ทำลายป่า การตัดไม้ทำลายป่า การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร การใช้เชื้อเพลิงในการใช้รถ กิจวัตรประจำวันของมนุษย์ ล้วนแต่ใช้ทรัพยากรที่ล้วนกำลังจะหมดไป สาเหตุที่สำคัญอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวและอยู่ในชีวิตประจำวันของเราคือการสูบบุหรี่ ซึ่งในขณะนี้ทั่วโลกมีผู้สูบบุหรี่ประมาณ 13,000 ล้านคน จากการสูบบุหรี่ของคนทั่วโลก ควันบุหรี่ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 2.6 ล้านตันต่อปี และก๊าซมีเทน 5.2 ล้านตันต่อปี ในขณะที่การทำไร่ยาสูบและขบวนการผลิตบุหรี่ทำให้เกิดการทำลายป่า ทำให้มีป่าไม้ที่จะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง นอกจากนี้การสูบบุหรี่ยังเป็นสาเหตุของไฟไหม้ป่าและไฟป่า ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น โดยการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ร้อยละ 10 ของไฟไหม้ทั่วโลก ควันบุหรี่ในสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยสารพิษมากกว่า 250 ชนิด และเป็นสารก่อมะเร็งมากกว่า 60 ชนิด ก่อให้เกิดโรคถุงลมโป่งพอง โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง โรคมะเร็งปอด และมะเร็งในส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตจากการได้รับควันบุหรี่ปีละ 500,000 คน และหากเราจะเลิกสูบบุหรี่ ก็ถือเป็นการช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้ แต่ถ้าหากใครที่ไม่ได้สูบบุหรี่อยู่แล้ว เราก็สามารถช่วยลดโลกร้อนได้โดยวิธีการดังต่อไปนี้ ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก หลีกเลี่ยงการเดินทางโดยใช้รถยนต์ส่วนตัว การใช้รถจักรยานในการเดินทางระยะใกล้เพื่อประหยัดน้ำมัน ปิดสวิตช์ไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อเลิกใช้งาน ส่งเสริมการปลูกต้นไม้ ปลูกผักสวนครัว เพื่อเพิ่มออกซิเจนในอากาศ และดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สร้างจิตสำนึกรักป่า ควรแยกขยะทิ้ง เช่น พลาสติก โลหะ กระดาษ ง่ายต่อการจัดเก็บ เพื่อการเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล นำมาใช้ใหม่ ประหยัดการใช้วัตถุดิบในสำหรับการผลิตครั้งต่อไป